เฮ้ย สามคนพ่อแม่ลูกจะไปไหน
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันใหม่
จะเก็บได้เปล่าก็ไม่รู้
มาแล้ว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 
เอาเอา
ทำดีมาก
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรคุณมาจับลูกกับคุณทำไม
โอ้ยขอลูกเธอเหรอเนี่ย
ลูกผม
ข้างหลังก็สอนลูกใช่นะ
อะไร
บ้านเบิ้ลคนอื่นจะเข้าไปนะขออนุญาตเขาก่อนแล้วค่อยเข้าไป
โทษครับโทษครับโทษครับ
สายไปแล้วสายไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ขอบอลคืนมาเล่นกันต่อนะ
เดี๋ยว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 อายุปูนี้พูดขนาดนี้ยังไม่สำนึกอีกเลยไปหยิบของในบ้านคนอื่นเนี่ยก็ถือว่าวิสาสะเกินไปต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านซะก่อนทำแบบนี้ก็ถือว่าบุกรุก
จะแจ้งความเหมือนกันเถอะ
แน่นอน
โธ่บุกรุกบุกรุกอะไรกันเจ๊แค่เข้าไปเก็บฟุตบอลเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ใช่
เจ๊จะไปแจ้งคงแจ้งความบุกรุกบุกรุกอะไรเนี่ยไม่มีประโยชน์หรอกเจ๊
เอออย่ามาขำๆเดี๋ยวเถอะ
เจ๊ไม่มีน้ำใจเลยจะมาแจ้งจงแจ้งจับอะไรมันไม่มีความผิดอะไรอยู่แล้ว
คุณก็น่าจะมีมารยาทหน่อยบอกลูกคุณติเคาะเรียกหน่อยคุณป้าครับขอฟุตบอลหน่อยก็พูดมาสิ
โอ้เรื่องแค่นี้เขาไม่ฟ้องร้องกันหรอกไม่เชื่อปรึกษาอาจารย์ประมาณได้เลย
เชิญเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ค่ะ
นักกีฬาทั้งนั้นเลย
ครับอาจารย์ครับ
โอลิมปิก
เล่นกีฬาต้านยาเสพติด
เป็นไงมีปัญหาอะไร
อ้าวอาจารย์ครับเราเตะฟุตบอลเข้าไปในบ้านคนอื่นเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่ไปเก็บออกมาใช่ไหมครับ
ก็ไปเก็บบอลเรากลับคืนมา
ก็ใช่
ไม่ใช่ผิดอะไรไม่ได้ไปลักทรัพย์ใครนี่
โอ้ฟังไปสิครับ
ถามแบบนี้ตอบได้แล้วว่าเป๊ะ
หัวหมอสุดสุด
มาดิตกลงเข้าบ้านเข้าบ้านพี่น้อยเหรอ
ดิฉันจะบ้านค่ะ
อ๋อขออนุญาตเรียบร้อยแล้วเข้าไปเก็บ
มาปีนรั้วแอบไปเก็บเลยอาจารย์
ไม่ได้ขออนุญาต
อ๋อไม่ขออนุญาตแล้วปีนรั้วบุกเข้าไปเก็บเลย
ครับผม
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายบอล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 
ยังไงครับอาจารย์
บุกเข้าไปในบ้านคนอื่นเขาโดยไม่เหตุอันสมควร
ใช่
ผิดฐานบุก
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ